สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ เรา แวะมาเอาชุดเพชรพี่บอยมาให้พี่วิทย์ซัก แล้วก็เอาชุดใหม่ไปเปลี่ยนนะคะ เราก็เลยมาให้กำลังใจครูต้อยมาถามความคืบหน้า เพราะว่า พี่น้องก็สิเห็นแล้วเนาะว่าหลังปีใหม่ หมอลำใจเกินร้อยสิเปลี่ยนฉาก แล้วก็เปลี่ยนสคริปต์
แม่นเปลี่ยน
โชว์นะครับ
โชว์ใหม่ต่างๆ
อันนี้ก็สิเป็นหัวเพลง ใบเลย
<laughs> เพลงหยังเอาชุดขาวเหรอ
ชุดขาวเพลงอย่างพี่น้องถาเบิงเด้อ
<laughs>
รอติดตามกลุ่มปิดนะครับ กลุ่มปิดของเราวันที่ 8 นี้ รับรองว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์แน่ๆนะครับ มีอะไรเซอร์ไพรส์แน่ๆ และที่สำคัญเลย นี่แอนแอนแอน
ลอยสั่งอีกแล้ว
นี่หัวหน้าลอยสั่งมาอีกแล้ว เมื่อนั้นเราไปดิอาจสิสั่งขนขาว แต่บ่คิดว่า มันสิด่วนปะนี้ นี่
<laughs>
เห็นไหมคะเพิ่ม
บ่ทันได้ใส่กัน
ยังมา
แม่นบ่ทันได้ใส่
เพิ่มตอบแทน 250 กว่าคิวงาน
แม่นครับ
หมอลำใจเกินร้อยเห็นมาปีนี้ผู้ใดจ้างหมอลำใจเกินร้อยคุ้มค่าแน่นอนนะครับ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆ
เปลี่ยน แม่นเบิดแม่นบ่นี่
แม่นแม่นแม่นเบิดเลย
พี่น้องมาเบิ่งคนน่ะ แม่นเบิดเลย
ทั้งผู้ชายผู้หญิงแม่นเบิด
ใส่ทั้งชายและหญิงนะครับ ผู้หญิงเดินซ้ายกับสิบเดว่าอุ้ยคือบ่มีขน แสดงหัวกับเปลี่ยนไหมบ่
แม่นเตี้ยนหัวแม่หญิงน่ะเอาเก่าเตี้ยนเฮ็ดลายเข้าไปเพิ่มเข้าไปอีก
อันนี้เฮ็ด เอาสิไปเฮ็ดอยู่พุ่นบ่
แม่นอันนั้นไปเฮ็ดอยู่พุ่นเตี้ยนเตรียมลายไว้เบิดแล้ว
มึงกูต่อยดู <coughs> ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงวางแผนสคริปต์ พี่น้องก็ถามเบิ่งว่า วันที่ 8 นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมไหมนะครับ
มันสิออกมารูปแบบใด
นะครับขน ติ๊ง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  กับงานพี่ล่ะเรื่องสีบอกผู้ต่อยแบบนี้
แม่น
คนละสีมันถึงเวทีก็จะเป็นมันก็สีถือไฟย้อนมันสิเป็นสีเดียวกันนี่พี่น้อง
แม่น
มันก็สีขาวนวลเลยนี่
แม่อะไรกับหัว
อลังการงานสร้างนะคะ
อันนี้ตังค์กับสูงโคตร
มันมีแต่นี่เด้
คุณอ่ะ เรารับชมพร้อมกันในวันที่ 8
อันนี้เหลือใส่ไม้ครับพี่น้อง <laughs> เหลือแล้ว
เรารับ
เหลือใส่ไม้
คือทั้งหมดเนี้ยเราจะขึ้นเวทีในวันที่ 8 ในวันที่
แม่นครับ
8 ใกล้จะถึงนี้แสดงอยู่ที่จังหวัดหนองคายพระธาตุบางพวน นะครับนี่มีขนมีนี่ พี่น้องขาเบิงโหลดว่ามันจะเป็นยังไงเราไปชมพร้อมกันในกลุ่ม EP เท่าไหร่นะพี่พีท
กลุ่มปิด
EP ที่8
EP ที่ 8 นะครับ ไปแล้วพี่น้อง
อันนี้ก็เพิ่มไหม